วันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เวลา 8:30 น.นายวัชระ ดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 มอบหมายให้นายชยุทธ อุตสาหชัย หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 ร่วมกับคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อการชลประทาน ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายนิรันดร์ พรหมละ ปลัดอำเภอศรีสัชนาลัย เป็นประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบทรัพย์สิน พร้อมกับผู้ถือครองและใช้ประโยชน์ในที่ดิน ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย แผนงานก่อสร้างปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2569 มีความยาวท่อส่งน้ำ 17,032 เมตร สามารถส่งน้ำในพื้นที่การเกษตรได้ 4,500 ไร่ และเพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค ของราษฎรในพื้นที่ วันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เวลา 13 นาฬิกา นายปรเมศวร์ การุณนราภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 พร้อมด้วยนายญาณพัฒน์ นวลขาว หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำฝายดอยน้อย บ้านวังขามป้อม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายอานนท์ มังกโรไทย หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 หัวหน้าผู้ควบคุมงาน รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินการพร้อมกับลงพื้นที่ โครงการระบบส่งน้ำฝายดอยน้อย บ้านวังขามป้อม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างปี พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2568 มีจำนวน 3 สาย รวมความยาว 11,700 เมตร สามารถส่งน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรจำนวน 5,180 ไร่ ต่อมาเวลา 15 นาฬิกา ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า งานอาคารป้องกันการกัดเซาะด้านท้าย ประตูระบายน้ำแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายธงชัย กิจจักขณารักษ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 ผู้ควบคุมงาน รายงานความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการ ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการอาคารป้องกันการกัดเซาะด้านท้าย ประตูระบายน้ำแม่สอย จังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างปี พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2568 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถป้องกันการกัดเซาะตลิ่ง และป้องกันพื้นที่น้ำท่วม ไม่ให้ไหลเข้าไปในพื้นที่ของราษฎรตลอดสองฝั่งแม่น้ำปิงด้านท้ายประตูระบายน้ำแม่สอย